เมแกน มาร์เคิลกำลังไล่ตามสปอตไลท์หรือเปล่า เธอไม่รอคำเชิญจากแบรนด์หรูหราแต่กลับตัดสินใจเองที่จะมุดเข้าร่วมงานแฟชั่นวีคที่ปารีส เรื่องราวนี้ก่อให้เกิดการพูดคุยอย่างกว้างขวางและอาจสร้างความตกตะลึงให้กับใครหลายคนที่ติดตามข่าวบันเทิงแต่เดี๋ยวก่อน นี่อาจไม่ใช่แค่เรื่องของแฟชั่นธรรมดาแต่แฝงไปด้วยเรื่องราวที่ซับซ้อนกว่านั้นมาก ลองมาดูกันว่าความจริงเป็นอย่างไรบ้าง โดยเฉพาะในหมวดหมู่ข่าวบันเทิงของเราที่มักนำเสนอเรื่องราวน่าสนใจจากดวงดาวในวงการบันเทิงรวมถึงข่าวคราวจากต่างประเทศ เมแกน มาร์เคิลกำลังไล่ตามสปอตไลท์หรือเปล่า เธอไม่รอคำเชิญจากแบรนด์หรูหราแต่กลับตัดสินใจเองที่จะมุดเข้าร่วมงานแฟชั่นวีคที่ปารีส เผยแพร่ สิบหก ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด หกนาฬิกาสามสิบนาทีปรับปรุง สิบหก ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด หกนาฬิกาสามสิบนาทีโดยผู้จัดการออนไลน์ เรื่องราวของเมแกน มาร์เคิลอดีตดัชเชสแห่งซัสเซกซ์ได้กลายเป็นหัวข้อที่ถูกพูดถึงอย่างหนัก หลังจากที่เธอปรากฏตัวในงานปารีสแฟชั่นวีคแต่ที่น่าตกใจคือเธอไม่ได้รอคำเชิญจากแบรนด์ใดๆเลยแต่กลับติดต่อไปเองเพื่อขอร่วมชมงาน ซึ่งทำให้บรรยากาศในงานนั้นเต็มไปด้วยความประหลาดใจ และนี่คือจุดที่หลายคนอาจไม่รู้ การกระทำนี้ไม่ได้เป็นเรื่องปกติสำหรับบุคคลที่มีตำแหน่งสูงเช่นนี้เพราะโดยทั่วไปแล้ว การได้รับเชิญจากแบรนด์ดังๆมักเป็นเรื่องของเกียรติยศและการวางแผนล่วงหน้า หลังจากที่เมแกน มาร์เคิลได้ออกมาปรากฏตัวในงานปารีสแฟชั่นวีคเมื่อวันที่ สี่ ตุลาคมที่ผ่านมาสิ่งนี้สร้างความตกตะลึงให้กับสื่อมวลชนและผู้ชมอย่างมาก เพราะนี่ถือเป็นครั้งแรกที่เธอเข้าร่วมงานระดับนานาชาติเช่นนี้หลังจากชีวิตที่เปลี่ยนแปลงไปมาก ล่าสุดปิแอร์เปาโล ปิคซิโอลีนักออกแบบชั้นนำจากแบรนด์ Balenciaga ได้เปิดเผยความจริงว่าเขาและเมแกนมีสัมพันธ์ส่วนตัวที่แน่นแฟ้นมานานแล้ว แต่สำหรับงานนี้เขาไม่ได้เป็นผู้เชิญเธอมาด้วยตัวเอง ตรงกันข้ามเธอคือคนที่ติดต่อมาหาเขาเอง พร้อมกับบอกว่าอยากได้ชมการแสดงแฟชั่นโชว์ ผมกับเมแกนได้พบกันเมื่อหลายปีก่อน และตั้งแต่นั้นมาเราก็ยังส่งข้อความติดต่อกันอย่างต่อเนื่อง เธอติดต่อมาหาพร้อมกับบอกว่าอยากมาเชียร์การแสดงมันไม่ได้เป็นแผนการใดๆที่ซับซ้อน หรือยุทธศาสตร์อะไรทั้งสิ้น ผมไม่ได้บอกใครว่าเธอจะมาด้วย เพราะผมอยากให้มันเป็นเซอร์ไพรส์สำหรับทุกคน ปิกซิโอลีอธิบายเพิ่มเติม เพื่อให้เข้าใจง่ายขึ้นว่าการตัดสินใจนี้ไม่ได้มาจากการวางแผนทางการตลาดแต่เป็นเรื่องของความสัมพันธ์ส่วนตัว ซึ่งอาจช่วยบรรเทาความสงสัยของผู้ที่ยังไม่ค่อยเข้าใจวงการแฟชั่นว่าบางครั้งการเข้าร่วมงานก็เกิดจากมิตรภาพแท้จริงไม่ใช่แค่การโปรโมท การมาของเมแกนในแฟชั่นโชว์ครั้งนี้ทำให้ทั้งสื่อและผู้ชมที่ไปร่วมงานรู้สึกตกใจไม่น้อย เพราะเธอปรากฏตัวอย่างไม่คาดฝัน และนี่คือช่วงที่หลายคนอาจพลาดไป ถ้าคุณเป็นผู้เริ่มต้นในโลกของแฟชั่นบอกได้เลยว่าการได้เห็นบุคคลดังเข้าชมงานแสดงสินค้าใหม่ๆ มักสร้างกระแสและความสนใจเพิ่มขึ้นทันที ฝ่ายประชาสัมพันธ์ส่วนตัวของเมแกนได้ชี้แจงว่าเหตุผลที่เธอเลือกมาชมการแสดงครั้งนี้เพราะเธอต้องการให้กำลังใจกับปิแอร์เปาโลผู้ที่เพิ่งเปิดตัวคอลเลกชันแรกในฐานะผู้อำนวยการฝ่ายสร้างสรรค์ของแบรนด์ Balenciaga เมื่อเดือนกรกฎาคมที่ผ่านมาและเธอเองก็มักจะสวมใส่ชุดที่ออกแบบโดยเขาเสมอซึ่งช่วยให้เราสามารถเข้าใจได้ง่ายขึ้นว่านี่คือการสนับสนุนเพื่อนฝูงในวงการไม่ใช่แค่การหาชื่อเสียงแม้ว่าจะมีเสียงวิจารณ์ตามมาว่าทำไมเมแกนถึงยังคงเลือกแบรนด์ที่มีภาพลักษณ์ไม่ดี อย่างไรก็ตามก็มีเสียงวิพากษ์วิจารณ์ตามมาอย่างหนักว่า เหตุใดเมแกน ถึงยังเลือกสนับสนุนแบรนด์ที่เคยมีเรื่องอื้อฉาวเช่นนี้โดยหนึ่งในผู้ใช้เน็ตได้แสดงความเห็นอย่างตรงไปตรงมาว่าดัชเชสแห่งความน่าซื่อใจคดผู้หญิงที่อ้างว่าป้องกันสิทธิเด็กๆแต่กลับเดินทางไปชมแฟชั่นโชว์ที่มีแคมเปญน่ารังเกียจเกี่ยวกับเด็กๆในฐานะแม่คนหนึ่งเธอคิดอะไรอยู่ถึงได้ไปงานแสดงของแบรนด์ที่ใช้เด็กๆมาถือตุ๊กตาหมีที่แต่งตัวเซ็กซี่ซึ่งนี่คือจุดที่เรื่องราวเริ่มกลายเป็นข้อถกเถียง ถ้าคุณเป็นคนที่ไม่ทราบเรื่องราวนี้บอกเลยว่าการถกเถียงนี้เกิดขึ้นเพราะแบรนด์ Balenciaga เคยถูกวิพากษ์วิจารณ์อย่างหนักในปี สองพันยี่สิบสอง จากการนำเด็กๆมาถือตุ๊กตาหมีที่แต่งตัวในสไตล์พันธนาการบอนดิจทำให้เกิดความไม่เหมาะสม ซึ่งแบรนด์เองก็ออกมาขอโทษต่อเรื่องนี้แล้วแต่สำหรับบางคนมันยังคงเป็นจุดด่างพร้อยที่ยากจะลบล้าง นอกจากนั้นเมแกนยังถูกโจมตีจากเรื่องที่เธอหัวเราะขณะชมการแสดงโดยเฉพาะช่วงที่เธอกำลังดูนางแบบเดินบนรันเวย์และหัวเราะออกมาอย่างสนุกสนานท่ามกลางผู้ชมแม้ว่าจะยังไม่ชัดเจนว่าอะไรเป็นสาเหตุที่ทำให้เมแกน มาร์เคิลหัวเราะแต่บางคนเชื่อว่าเธอกำลังตอบสนองต่อนางแบบที่สะดุดบนรันเวย์อย่างไรก็ตามตัวแทนของอดีตนักแสดงจากซีรีส์ซูสได้ชี้แจงกับ Daily Mail ว่าเมแกน มาร์เคิลไม่ได้หัวเราะเยาะเย้ยใครเลย และนี่คือส่วนที่หลายคนอาจมองข้ามไป บางทีการหัวเราะอาจเป็นแค่ปฏิกิริยาธรรมชาติในงานที่เต็มไปด้วยความตื่นเอ ต้นไม่ใช่เจตนาร้ายอย่างที่ใครบางคนคิด แต่เดี๋ยวก่อนนี่คือจุดที่เรื่องราวเริ่มน่าสนใจและอาจก่อให้เกิดความเห็นแตกต่างคุณคิดว่าเมแกนกำลังใช้โอกาสนี้เพื่อสร้างภาพลักษณ์ใหม่ในวงการแฟชั่นหรือเธอแค่ต้องการสนับสนุนเพื่อนแท้ๆและการสนับสนุนแบรนด์ที่เคยมีเรื่องอื้อฉาวแสดงถึงการให้อภัยหรือเป็นการส่งสัญญาณที่ผิดไปอย่าลืมบอกเราหน่อยสิว่าคุณเห็นด้วยกับการกระทำของเธอหรือไม่ หรือมีมุมมองอื่นที่อยากแบ่งปันแชร์ความคิดเห็นของคุณในคอมเมนต์ด้านล่างได้เลยเราอยากรู้ว่าคุณคิดอย่างไร